สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสติรัตน์มนศิรา
ดิฉันนางสาว karantharat Phawong นะคะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพังงานะคะ แล้วก็เทศกาลที่น่าสนใจ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ในจังหวัดพังงาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเล่าถึงประวัติของจังหวัดพังงากันเลยนะคะ ประวัติเมืองพังงานะคะ จังหวัดพังงาเดิมเชื่อกันว่า ชื่อเมืองภูงา ตามชื่อเขางา หรือเขาพังงา หรือกลาภูงา หรือพังกา ภาษามาลายูแปลว่า ป่าน้ำภูงา ตั้งอยู่ในตัวเมือง จังหวัดพังงา ปัจจุบัน ในสมัยก่อน เมืองภูงาขึ้นอยู่กับเมืองนครศรีธรรมราช ในสมัยรัชกาลที่สอง ชื่อของเมืองภูงาได้ปรากฏอยู่ในทำเนียบราชการเมืองนครศรีธรรมราช เป็นเมืองขึ้นฝ่ายกรรม พระสุรัตวดีฝ่ายซ้าย เมืองภูงานี้อาจจะตั้งชื่อให้คล้องจองกับเมืองภูเก็ต และเหตุที่เมืองภูงากลายเป็นเมืองพังงานั้น ว่าน่าจะเนื่องมาจากเมืองภูงาเป็นเมืองที่มีแร่อุดมสมบูรณ์ มีชาวต่างชาติมาติดต่อซื้อขายแร่ดีบุกกันมาก และชาวต่างชาติเหล่านี้คงออกเสียงเมืองภูงาเป็นเมืองพังงา เพราะแต่เดิมชาวต่างชาติเขียนชื่อเมืองภูงาว่า พังกาหรือภูงาหรือพังงาก็ได้
ค่ะ ต่อไปเราจะไปพูดถึงเทศกาลที่มีในจังหวัดพังงากันนะคะ หนึ่ง ประเพณีงานลอยเรือ จะมีขึ้นในช่วง สี่ พฤษภาคม ถึง หก พฤษภาคม เป็นประเพณีของชาวเลเผ่ามอแกน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณเกาะสุรินทร์ จัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ที่บริเวณหมู่บ้านชาวเลบนเกาะสุรินทร์ใต้ เป็นประเพณีการประกอบพิธีฉลองเสาวิญญาณบรรพบุรุษ ค่ะ ต่อไป สอง งานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดพังงา จะมีขึ้นในช่วง ยี่สิบหก กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม กำหนดจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึงถึง เก้า ค่ำเดือน เก้า ของจีน จะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปี ระหว่างถือศีลกินผัก ชาวบ้านจะไปรับอาหารจากศาลเจ้า แต่งกายชุดขาว มีพิธีกรรมตามความเชื่อ เช่น พิธีลุยไฟ พิธีบวงสรวงดาวประจำวันทั้งเจ็ด และพิธีสะเดาะเคราะห์ ค่ะ ต่อไปเป็นงานประเพณีสงกรานต์พังงา จะมีขึ้นในช่วง สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบสาม เมษายน ของทุกปี จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม เมษายน ของทุกปี ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองพังงา บริเวณสวนสมเด็จ และที่ลานอเนกประสงค์ อำเภอตะกั่วป่า มีการทำบุญตักบาตร รดน้ำพระสงฆ์ รดน้ำผู้สูงอายุ ต่อไปเป็นงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดพังงา จะมีขึ้นในช่วง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปี เปิดโลกมหัศจรรย์แดนสวรรค์เมืองพังงา กำหนดให้สัปดาห์แรกของของเดือนธันวาคมของทุกปี เป็นสัปดาห์ท่องเที่ยวของจังหวัด และจัดให้มีพิธีเปิดงานและกิจกรรมพิเศษในวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม ณ หาดนางทอง ชายทะเลเขาหลัก ต่อไปเป็นงานประเพณีกระจาด จัดขึ้นในช่วง สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี จัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสิบ หรือประมาณวันที่ สิบสาม กันยายนของทุกปี ที่วัดอินทภูมิ ทางในเขตอำเภอปะกง มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา และการประกอบพิธีเทกระจาด ต่อไปเป็นงานแห่พระศาลเจ้าหม่าจ้อโป๋ จะเกิดจะมีขึ้นในช่วง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นงานเฉลิมฉลองที่ชาวพังงาเชื้อสายจีนได้ร่วมกันจัดขึ้น ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ถึงมีนาคมของทุกปี งานนี้จะจัดขึ้นบริเวณริมถนนสายใน ในเขตตำบลถ้ำน้ำผุด ใกล้กับตลาดใหญ่ ค่ะ และต่อไปจะเป็นประเพณีให้ทานไฟ จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ด มกราคม ถึง แปด มกราคมของทุกปี งานประเพณีให้ทานไฟจัดขึ้นประมาณวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า มกราคมของทุกปี ที่วัดโฆสิตาราม อำเภอกะปง มีการจัดกิจกรรมประเพณีพื้นบ้าน และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประเภทต่างๆ ค่ะ ต่อไปเป็นการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ จัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี จัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองพังงา และที่ลานโล่ง อเนกประสงค์ อำเภอตะกั่วป่า ในงานนี้มีพ่อค้า ข้าราชการและประชาชนเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ บริเวณดังกล่าว ค่ะ และต่อไปเป็นงานเทศกาลอนุรักษ์เต่าทะเล จะมีขึ้นในช่วง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมของทุกปี จัดขึ้นในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมของทุกปี ณ บริเวณชายทะเลท้ายเหมือง มีการจัดงานเฉลิมฉลองเป็นเวลา เจ็ด วัน กิจกรรมที่สำคัญของงานคือ การนำเต่าทะเลชนิดต่างๆ มาปล่อยลงสู่ทะเลที่บริเวณชายทะเลท้ายเหมืองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานวันแตงโม จะเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ด มกราคม ถึง ยี่สิบ มกราคม งานวันแตงโม จัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ณ สนามที่ว่าการอำเภอคุระบุรี มีการจัดประกวดผลผลิตแตงโมและพืชผลทางเกษตร การประกวดธิดาแตงโม การจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ ทุกส่วนข้าราชการ และการประกวดอาหารพื้นเมือง ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานบวงสรวงองค์พระนารายณ์และบริวาร จะเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปี ที่อุทยานพระนารายณ์ อำเภอตะกั่วป่า มีการทำบวงสรวงเทวรูป พระนารายณ์และองค์บริวาร รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมของนักเรียน การออกร้านและการแสดงมหรสพต่างๆอีกมากมายค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเทศกาลที่มีในจังหวัดพังงานะคะ ต่อไปเราจะไปแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่น่าสนใจในจังหวัดพังงากันค่ะ
ไปกันเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแรกในจังหวัดพังงานะคะ ก็คือจุดชมวิวเสม็ดนางชีนั่นเองค่ะ จุดชมวิวเสม็ดนางชีนะคะ ที่เที่ยวชื่อดังของจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ ที่คงจะไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะถือได้ว่าเป็นอีกแห่งหนึ่ง จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองค่ะ สามารถมองเห็นได้ทั้งวิวทิวทัศน์ของเกาะแก่งต่างๆนั่นเองค่ะ ภูเขาหินปูนของอ่าวพังงา โดยเฉพาะในช่วงเช้าที่ที่แสงของพระอาทิตย์อ่าส่องเป็นประกายแสงออกมา บอกเลยว่าจะหลงรักไปอีกนานทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ จุดชมวิวเสม็ดนางชีนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานี่ค่ะ สามารถเข้าชมได้ตามเวลาปิดเปิดของสถานที่นั้นๆเลยนะคะ
ค่ะ สถานที่ต่อไปจะเป็นเกาะยาวน้อยนะคะ เกาะยาวน้อยเป็นเกาะที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความสงบ และอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ที่เกาะยาวน้อยนั้นจะมีการจัดตั้งกลุ่มโฮมสเตย์ขึ้นมา ซึ่งได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียง รวมถึงการจัดการที่ดีจนได้รับรางวัลมาแล้วมากมายเลย วิถีชีวิตบนเกาะที่เราจะได้เห็นแบบชัดๆเลยคือ การทำนา การทำเครื่องมือประมง การทำผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ และการทำผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวนั่นเองค่ะ เกาะยาวน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงาค่ะ สามารถสอบถามได้จากที่พักหรือค่ะ สถานที่ต่อไปจะเป็นเกาะสิมิลันนะคะ หมู่เกาะสิมิลัน ที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงาแห่งนี้ ได้รับการขนานนามให้เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ โดยภาพที่เห็นตรงหน้าจะเป็นความสวยงามของหาดทรายสีขาว เนื้อละเอียดน้ำทะเลสีฟ้าใส ราวกับคริสตัล และแนวปะการังที่อุดมไปด้วยปลาทะเล หลากหลายสายพันธุ์มากมาย สวยขนาดนี้จะพลาดไม่ได้แล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า บ้านทับละมุ ถนนเพชรเกษม ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เปิดให้เข้าชม สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤษภาคมของทุกปีค่ะ ค่ะ และสถานที่ต่อไปจะเป็นเกาะยาวใหญ่นะคะ เกาะยาวใหญ่เป็นสถานที่นักท่องเที่ยวแบบสัมผัสวิถีชาวบ้านในชุมชนของมุสลิม เน้นการพักผ่อนแบบนอนโฮมสเตย์ เก๋ๆ ล่องเรือดูป่าโกงกางยักษ์ ด้วยความที่เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่กลางทะเลมหาสมุทรอันดามัน ทำให้ยังคงเสน่ห์ไว้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่เห็นแบบนี้กิจกรรมแน่นอย่าบอกใครเลย เป็นกิจกรรมสนุกๆ ในสไตล์พื้นบ้าน ธรรมชาติเน้นๆ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากความร่วมมือของชาวบ้านในพื้นที่นั่นเองค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมลิ้มลองอาหารทะเลสดๆ ในสไตล์พื้นบ้านกันนะคะ เอ่อ เกาะยาวใหญ่ตั้งอยู่ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา สามารถเที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ ค่ะ สถานที่ต่อไปจะเป็นเกาะไข่นะคะ เกาะไข่ที่เที่ยวพังงาชื่อดัง ที่รวมทั้งเกาะไข่นอก เกาะไข่ใน เกาะไข่นุ้ย ทะเลสวยๆต้องห้ามพลาดเลย เป็นจุดที่สามารถดำน้ำดูปะการังอันสมบูรณ์ได้ และที่สำคัญยังเป็นที่ตั้งของเกาะไข่แมว หรือเกาะแมว เกาะที่ทาสแมวหลายๆคนอยากจะไปกันสักครั้ง ใครเป็นสายเที่ยวทะเลชอบดำน้ำเดินชายหาดสวยๆ ต้องมาที่นี่กันแล้วค่ะ ค่ะ เกาะไข่ ตั้งอยู่ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา เปิดให้เข้าชม แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นของทุกวันค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน และเป็นอีกแห่งอุทยานแห่งชาติที่งดงาม รวมถึงยังเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่สมบูรณ์ รวมระบบนิเวศไว้เข้าด้วยกัน ทั้งป่าดิบชื้น ป่าชายหาด ป่าชายเลน แนวปะการัง ซึ่งระบบนิเวศที่หลากหลายที่สุดในท้องทะเลเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสิบอันดับแหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดในโลกอีกด้วย โดยเฉพาะกองหินริชิลิว ที่จะมีทั้งปะการังอ่อน ปะการังพัด กันปังหา และดอกไม้ทะเล หลากหลายชนิดด้วยกัน รวมถึงยังมีสัตว์น้ำหายากบางชนิดอีกด้วยค่ะ และถ้าโชคดีอาจจะได้พบฉลามวาฬตรงนี้อีกด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา สามารถเข้าชมได้ตามเวลาเปิดปิดของสถานที่ค่ะ ค่ะ และสถานที่ต่อไปเราจะไปที่เกาะปันหยีกันนะคะ เกาะปันหยี เกาะหมู่บ้านชาวประมงที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา เป็นชุมชนของชาวประมงอินโดนีเซียที่อพยพมาเมื่อ สองร้อย ปีก่อน โดยการก่อสร้างของหมู่บ้านแทบทั้งหมดนั้น จะอยู่ด้านหน้าของผาหินปูน ซึ่งเหนือน้ำทะเล ทำให้ในช่วงเวลาน้ำขึ้นเลยดูเหมือนว่าหมู่บ้านปันหยีลอยอยู่กลางท้องทะเลนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลนี้เองก็ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว ชอบมาและมีเอกลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของพังงาค่ะ เกาะปันหยีตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะปันหยี อำเภอเมือง จังหวัดพังงา สามารถเข้าชมได้ตามเวลาเปิดปิดของสถานที่เลยค่ะ และสถานที่ต่อไปจะเป็นหาดนางทองนะคะ หาดนางทองหรือหาดทรายดำ เป็นความอันซีนของพังงา ตั้งอยู่ในเขาหลัก เป็นขี้แร่ที่เกิดขึ้นมาจากการร่อนแร่เมื่อสมัยก่อนนั่นเองค่ะ ความพิเศษของหาดทรายนี้นอกจากจะมีสีไม่เหมือนทรายอื่นๆ แล้วเรายังไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่าหาดทรายสีดำจะโผล่ขึ้นมามากน้อยขนาดไหนอีกด้วยนะคะ เรียกว่าต้องลุ้นเท่านั้นเลย เพราะตามปกติแล้วทรายสีดำจะถูกคลื่นซัดสลับกันไปมา เวลาที่น้ำขึ้นมาก็จะพาทรายปกติขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะ ทำให้ต้องอดทนรอเวลาให้แร่สีดำค่อยๆโผล่ขึ้นมานั่นเองค่ะ หาดนางทอง ตั้งอยู่ที่เขาหลัก ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เปิดให้เข้าชมตลอดเวลาค่ะ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาแนะนำนั่นก็คือเขาตะปูนั่นเองค่ะ เขาตะปู หรือเขาตาปู แลนด์มาร์คของทะเลพังงา หินก้อนใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางทะเลมองแล้วคล้ายกับตะปูขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นที่เที่ยวสวย unseen แต่ก็มีความอันตรายนะคะ เพราะส่วนของฐานจะโดนน้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเทศกาลและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงามีเทศกาลและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย แนะนำให้มาเที่ยวพังงากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย